สุขสบายดีจ้าสบายดี FC ทุกท่านทุกคน
สบายดีมาพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สวัสดีนะจ๊ะ บ่จักนะจ๊ะนะจ๊ะเห็นผู้บ่าว สบายดีพี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศ ตอนนี้กำลังสิกินเที่ยง กินต้มมาม่าบ่มีกับข้าวกับปลาพี่น้องไปซื้อมาม่ามาต้มสู่กันกิน เอาข้าวโตนโหลด บ่ได้ว่าหลายความ
ขอเติมหน่อย
เจ้าสิไปเติมความเผ็ดความเค็มบ่
ครับผม
มื้อนี้ สบายดี เบิดสุขผู้เบิดสุขคนเด้อมากินข้าวน้ำกันกับป้าเมา กินข้าวกับ ยังล่ะ เอ้ย ปิ้วแหละ มันล่มแห้งพี่เอ้ย กินต้มมาม่าขั้นอันนั้นก็เอาข้าวใส่น้ำ ขั้นหิวข้าวกันเนาะ ต้มมาม่าสู่ลุงพี่กิน ลุงพี่ก็มาแวะมาเวียนดีแท้ๆได้กายไปกายมา เลยเอิ้นมากินต้มมาม่า โอ้ย นี่คือปิวในนี่ มาแล้วค่ะ
นะครับเติมความเผ็ด
ป้าความเผ็ด เอ้ยคือหนาอร่อยแท้ ที่ของเจ้าหะนะ
เป็นอะไรประมาณ
หน้าตา โอ้โหหน้าตาน่ากินจังเลยต้มกับต้มใส่ลูกชิ้นเนาะ น้ำลายแตกเดี๋ยวก็หิวข้าว
เห็นแล้วน่ากินนะ
ของป้าเม้าอันนี้ของป้าเม้า
แต่ว่าหัวคิดแต่จะเป็นอะไร
อร่อยแน่นอน
ดูเด็ดเผ็ดมัน
โอ้โหสุดยอด มามาพี่น้องกินน้ำกันเด้อ โอ้โหโอ้โห มามามา
เจ้าพ่อพี่น้อง
เอาบ่เขา อย่าให้มันดีดสะคอยได้
เอาอยู่
เอาบ่วงนะซ่อนเอา
เจียวเจียว
คีบนะเอามาคีบเส้น มันสิดีดสะคอย อร่อย มามามาหิว
อยากบอกว่าเผ็ดมาก
เอาบอกเขา ให้อักได้
เอาอยู่
ยกไปเลยทางนู้น
ลองดูดิ
จัดหนักจัดเต็ม
ลองแบบ <laughs> ตอนไปเฮ็ดงานอะนะ แต่ว่ามันสิใส่ไข่มันสิอันนี้เด้ต้มมาม่า
อย่ายุ่งมาบังหน้าตัวเอง
ใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำน้อยเดียวมันคล้ายกับไข่เลยนะ อืม แต่ที่ได้กินไข่บ่ได้
บรรยากาศดีขนาดลมเย็นช่วยๆ แล้วก็เสียงนก หลายหลาย
<laughs> เงียบดีนะตกมายามนี้เนาะ
เขาหลังไปทำงานเบิด ปีนี้นะ วิดโควิดไปมาสะดวก หอบขามไทยเบิดเรือแต่เด็กน้อยนักเรียน กับผู้เฒ่า ไปส้มดอกมะพริก บ่ว่ายังไรงัดอย่างเดียว หิว กินเสร็จเป็นที่เหียบหอยเด้อพี่น้องบ่น่าเชื่อ ดูพากันงัดปันสกมวย สุดท้ายเหลือแต่ถ้วยเปล่า
เอางัดเอา
<laughs> อุ้ยงัดเอางัดเอาพี่น้องเอ้ยหิวแห้งเลยมื้อนี้ ลุงที่เจ้ากะหิวติ
อยู่
เฉพาะจังหนาสีเสาๆหิวข้าวนะสะ
ว่ามื้อเช้านี่จีเขาจีกินเลย
บอก จีเขาจีอีกละ น้องบางใหญ่คือบุตึกปลาขึ้นมาปิ้งกิน
มันกินดูละป
แบบกินเรื่อยๆแล้วบ่อยาก
ลาเลี้ยงกะ แต่มื้อเช้านี่มันหนาวนะ
ปลาอันนั้นมันต่างกันเนาะแบบปลาเราเคยกินเป็นปลามันปลาน้อยหั้นนะ คือเรากินปลาซิวแหละบ่อยากข่อยนะปลาซิวนะ บ่ายเขาด้นๆเธอหนึ่งก็ได้อยู่ มื้อนี้นะทีเป่าที่มานะพี่น้อง ป้าเม้าสิเว้าให้ฟังกินแล้วนะเนาะ ป้าเม้ามีแผนอีกแล้ว นี่นะพี่น้องเอ้ยจักถือจักผิด จักดีหรือบ่ดี ระเบียงป้าเม้านี่ เวลาสิก้าวขาขึ้นแล้วมันก้าวยากเพราะมันสูง มันสูง ระเบียงผัดระเบียงก็กว้างเติบเนาะ ระเบียงนี่สิประมาณ8 เมตรกว่าเนาะลุงที่ หรือ8 เมตรถ้วน
8 เมตร
8 เมตรเนาะ8 เมตรนี่ระเบียงนี่ความยาวนะ8 เมตร บ่ฮอด8ปานใดติลุงธี
หนูกุ้งเช้าบอกอยู่
เฮาบ่ได้คุ้งเสา เกือบ8 เมตรนั่นล่ะเนาะ เป็นระเบียงที่ว่าไว้นั่งเย็นว่ะ นั่ง แต่ว่ามันขึ้นยากก็เลยอยากเฮ็ดบันได อยากเฮ็ดบันไดเล็กๆหน่อยว่ะ หน่อยก็สิบ่หน่อยบันไดละ สั่งอิฐสั่งหินมาแล้วปูนสอบหนึ่ง มื้อเช้านี่ คิดได้คิดดี มันบืนขึ้นเนาะเวลาเฮาใส่สินมานะคนลาวเฮาเนาะคนลาวเฮาใส่สินบัดสิก้าวขาขึ้นมันก็โอ้ย ต้องค้านขึ้นฮะนะ ป้าเม้าก็เลยว่าโอ้ยมันบ่เหมาะคันเป็นระเบียงน้อยๆสำเตียงนี่ก็โอเคอันนี้มันเป็นระเบียงใหญ่ ซื้อจำนวน ใส่งบอยู่ <laughs> 470 บาท470 บาทหินทรายแล้วก็ อิฐบล็อกนะคะ อัน ใส่งบไปหะนะ แต่ว่า ป้าเม้ามีสุ <laughs> บุกบืนเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่นะมันขึ้นมาตั้งแต่เฮิงล่ะ ความฝันคิดไว้แต่เฮิงนะมันคือขึ้นยากแต่เด้ว่ะ ข้างเบื้องน่ะสิสูงกว่าเนาะลุงธี
แม่น
ข้างเบื้องน่ะสิสูงกว่าเจ้าวัดเขาไปยังอันนั้นน่ะ
บ่สิเอามันอยู่ระดับเดียวกับนี้เด้ ออกมาจากนี้มันจังบ่เอียมันจังบ่ละ
ยังบ่ได้
แม่น เอามาจะสินะสนมันนะ
ส่วนมันนะพี่วัดอยู่เพื่อนเลย พี่อยู่เพื่อนพี่ลุง
เบิ่งข้างบนกับข้างล่างไม่ซ้ำกันจะบ่ตัวแทกไว้
เอาอยู่พี่เพราะว่าเฮาเสียบันไดอยู่พี่มันบ่เกี่ยวกับตัวเทิงไปเลย
มันก็ขึ้นข้างบนคือเก่าบ่เมา ว่ามันซ้ำกันอยู่บ่ตัวแทกไว้นะ
แทกไว้นะ ตัวพื้นเทิงมันกะยาหัวมันละมันบ่เกี่ยวกันดอก มันจากยังกะยามันละ จะดึงออกมาแล้ว ถามสั่งอีกได้
สักครู่ครับผม
เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าได้ทำคลิปอีก ก็สิเอาขัน สีใหญ่ๆขึ้นสำบายแน่ หน้า30นี่
เป็นเงิน
หน้า40บ่ลุงธีหน้า40นี่มันพอดีพองามอยู่เจ้า
นาทีที่
ค่อยอ่านเห็นกระเบื้องหน้า40เดี๋ยวนี้ก็สิเอาหน้า40ป้าเม้า
นา 40นะบอก
พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะโชคดีเบิดสุขุสุขคนสบายดี